If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า อาร์แซนเวนเกอร์ ผมไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในตอนนั้น มันเป็นช่วงเวลาที่เคนยังอายุน้อยมาก อาร์แซนเวนเกอร์ อดีตนายใหญ่ชาวฝรั่งเศสกล่าวว่า แฮร์รี่เคนไม่ควรจะย้ายออกจากอาร์เซนอลในครั้งที่เจ้าตัวยังเป็นเยาวชน เคนเคยเป็นเยาวชนให้กับทีมในถิ่นไฮเบอรี่ และยังมีภาพที่ใส่เสื้อของอาร์เซนอลเมื่อตอนที่ฉลองแชมป์ไร้พ่ายในปี สองพันสี่ เลียมเบรดี้ ตำนานของเดอะกันเนอร์ มองว่าเคนดูอ้วนเกินไป และไม่ได้ดูเป็นนักกีฬา ก่อนที่จะถูกปล่อยออกจากทีม และย้ายไปแจ้งเกิดกับสเปอร์จนถึงปัจจุบัน และนั่นคือสิ่งที่เขาตัดสินใจพลาด เวนเกอร์กล่าวถึงเบรดี้ ผมรู้เรื่องราวเหล่านั้น แต่เขาก็ยังเด็กมากๆ เขาอายุ เก้า ปีอะไรทำนองนั้น และพ่อของเขาก็พาเขาย้ายออกไป ผมไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในตอนนั้น แต่มันเป็นช่วงเวลาที่เขาอายุน้อยมากๆ ทุกเรื่องราวทุกสโมสร มันมีนักเตะที่คุณพลาดไปทางนั้นแหละ และพวกเขาก็กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ มันเป็นเพียงโชคร้ายเท่านั้น ผมเคารพในความมุ่งมั่นและศักยภาพของเขาอย่างที่คุณก็รู้ และสิ่งที่ผมชอบในวันนี้ก็คือ เขาเล่นในตำแหน่งหมายเลขสิบได้ เพราะศักยภาพในการแอสซิสต์ของเขา ความเร็วและวิสัยทัศน์ในการเล่น การผ่านบอลยาวของเขาก็ยอดเยี่ยม เจมี่เรดแนป ลาเมล่าเคยยิงในยูโรปาลีก เขากล้าที่จะทำในเกมดาร์บี้ มันยอดเยี่ยม เจมี่เรดแนป อดีตนักเตะของหงแดงและท็อตแนมฮอสเปอร์ กล่าวยกย่องการทำประตูของเอริกลาเมล่า หลังยกให้เป็นหนึ่งในประตูที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกที่เคยเห็นมา ปีกชาวอาร์เจนตินาเป็นคนทำประตูขึ้นนำให้กับสเปอร์ ในเกมที่บุกไปแพ้อาร์เซนอลในลอนดอนดาร์บี้เมื่อคืนนี้ด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง โดยลาเมล่ายังถูกใบเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามในเกมนี้ ลาเมล่าไขว้ขาทำประตูได้อย่างสวยงามในเกมนี้ และถูกยกให้เป็นตัวเต็งสำหรับประตูแห่งปีในซีซั่น สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด โดยเรดแนปยังกล่าวชื่นชมประตูนี้ด้วย หนึ่งในประตูที่ดีที่สุดที่ผมเคยเห็นมาในพรีเมียร์ลีก พวกเราเห็นแล้วกับระยะห่าง สามสิบ หลา พวกเราได้เห็นลูกวอลเล่ที่ยอดเยี่ยม ทีมที่ทำประตูที่ยอดเยี่ยม แต่พวกเราไม่เคยเห็นแบบนี้ เรดแนปกล่าวกับ Sky Sport เขาทำมันในยูโรปาลีกเมื่อไม่กี่ปีที่แล้ว แต่เขามีความกล้าที่จะทำในเกมลอนดอนดาร์บี้ มันเป็นอะไรที่เลิศหรู สวยงาม ระดับโลก กับทักษะที่ยอดเยี่ยม มันเป็นอะไรที่ยากมาก กับการต้องมีพลังในการทำแบบนั้น มันยอดเยี่ยม โคตรเจ๋ง อูโกโยริส อาร์เซนอลดุดันกว่าเราในครึ่งแรก มันคือความพ่ายแพ้ที่น่าผิดหวังมาก อูโกโยริส ผู้รักษาประตูของท็อตแนมฮอตสเปอร์ ออกอาการผิดหวังอย่างมากที่ทีมปราชัยให้กับอาร์เซนอลในนัดที่ผ่านมา ไก่เดือยทองบุกแพ้อาร์เซนอลหนึ่งต่อสอง ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยตอนนี้สเปอร์รั้งที่ เจ็ด ของตาราง ตามหลังพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ หก คะแนนด้วยกัน ความรู้สึกคือ พวกเขาดีกว่าพวกเรามากในครึ่งแรก ดุดันกว่า ประตูชาวฝรั่งเศสกล่าวผ่านสกายสปอร์ต เราทำประตูและผมคิดว่าเราควรจัดการเกมให้ดีกว่านี้ และไม่เสียประตูก่อนพักครึ่งแรก ในครึ่งหลังมันดีกว่าเดิมนิดหน่อย แต่เราต้องรอจนโดนใบแดง ถึงจะเพิ่มความเอาจริงเอาจัง จากนั้นเราเกือบจะกลับมา แต่ท้ายที่สุดมันคือความพ่ายแพ้และน่าผิดหวังมาก ยังเหลือ สิบ เกมให้ลงสนาม และมีโอกาสมากมายอยู่ตรงหน้าเรา แต่แน่นอนว่าความพ่ายแพ้ในเกมดาร์บี้เป็นเรื่องที่ไม่น่าพอใจอย่างมาก แม้ว่าเราจะเอาชนะในนัดแรกในบ้านก็ตาม เฉลยแล้ว โอบามยองผิดวินัย เรื่องอะไรทำหลุดตัวจริง หลังจากที่มิเกล อาร์เตต้า กุนซืออาร์เซนอลบอกว่า ปีแอร์ อเมริก โอบามยอง มีปัญหาด้านระเบียบวินัย จนทำให้โดน drop เป็นตัวสำรอง ในนัดชนะสเปอร์แล้วนั้น ล่าสุด ดิแอตแลนติก ก็ประโคมข่าวว่า ดาวเตะชาวกาบองทำผิดกฎในด้านการมารายงานตัวสำหรับการลงเล่นสาย แถมนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกในซีซั่นนี้ที่เขาทำผิดด้านนั้นด้วย มิเกล อาร์เตต้า ผู้จัดการทีมอาร์เซนอลตัดสินใจ drop ปีแอร์ อเมริก โอบามยอง กองหน้ากัปตันทีม เป็นแค่ตัวสำรอง ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดดาร์บี้แมตช์ทางตอนเหนือของกรุงลอนดอน ที่ทีมของเขาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ สองต่อหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา เพราะอีกฝ่ายมารายงานตัวก่อนลงเล่นช้ากว่ากฎที่ทีมตั้งเอาไว้ ตามรายงานของ ดิแอตแลนติก สื่อกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือสูง ด้วยความที่นัดดังกล่าวถือเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรี ทำให้ตอนแรกหลายคนฟันธงว่า โอบามยองจะได้ลงล่าตาข่ายให้กับอาร์เซนอลตั้งแต่วินาทีแรก แต่กลับกลายเป็นว่าพอรายชื่อออกมาแล้วนั้น ดาวเตะชาวกาบองต้องออกสตาร์ทด้วยการเป็นตัวสำรอง แถมสุดท้ายเขาก็ไม่โดนเปลี่ยนตัวลงไปเล่น ซึ่งทางอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์กับสื่อเพียงว่า มันเป็นเหตุผลด้านระเบียบวินัยเท่านั้น ดิแอตแลนติกเสริมว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกในซีซั่นนี้ที่โอบามายองมารายงานตัวก่อนลงเล่นสาย ส่งผลให้อาร์เตต้าตัดสินใจลงโทษเขาเพื่อให้เป็นบทเรียน ขณะที่พอจบเกมไปแล้วนั้น แข้งวัย สามสิบเอ็ด ปี ก็ไม่ได้มาทำการวอร์มดาวกับเพื่อนๆ ทั้งที่ปกติแล้วตัวสำรองที่ไม่ได้ลงเล่น มักจะต้องมาวอร์มดาวอยู่เสมอ ทั้งนี้ในซีซั่นนี้โอบามยองมีข่าวเชิงลบเกี่ยวกับเรื่องวินัยให้เห็นอยู่บ้าง อย่างเช่นการไม่ได้เข้าตรวจหาเชื้อ และการละเมิดกฎการเว้นระยะห่างทางสังคม ด้วยการทำรอยสักเป็นต้น โดยในกรณีหลังนั้นว่ากันว่าอาร์เซนอลถึงขั้นตักเตือน ให้เขารู้ถึงหน้าที่ของตัวเองด้วย ปืนซอแวลแฮวหลังซื้อยกห้างยา ตัวเต็งคว้าลายเซ็นแดกเลอร์ มีรายงานว่าอาร์เซนอลอาจพลาดตัวจูเลียนแดกเลอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกลายเป็นตัวเต็งที่จะคว้าแนวรุกปารีสแซงต์แชร์แมงไปร่วมทีม สัญญาของดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีกับแชมป์ลีกเอิง จะหมดลงในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายน และดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ โดยอาร์เซนอลตกเป็นข่าวอย่างหนักกับดาวเตะทีมชาติเยอรมนี ที่ยิงไป สาม ประตูและทำอีก สี่ แอสซิสต์ในการลงสนาม ยี่สิบ นัด ให้กับทีมของมาริซิโอ โปเชติโนในซีซั่นนี้ อย่างไรก็ตาม ตูดูฟิซาเยส มีรายงานว่าแดกเลอร์อยากที่จะกลับไปค้าแข้งที่บุนเดสลีกากับทางเลเวอร์มากกว่า และทีมของปีเตอร์บอสตอนนี้ก็กลายเป็นตัวเต็งที่จะได้ลายเซ็นเจ้าตัว ตัวรุกสารพัดประโยชน์รายนี้ เริ่มต้นชีวิตการค้าแข้งที่ชาลเก้ศูนย์สี่ และลงเล่นให้กับสโมสรไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นัด ก่อนที่จะย้ายไปยังวอกบวก ที่ตัวเขาใช้เวลาอยู่ได้หนึ่งซีซั่นครึ่ง ก่อนจะย้ายไปเปแอสเซ